สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ ห้า เดือน สอง ปี หกแปด กับแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดอยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์เชฟหนุ่มนะครับ ศูนย์แปดเจ็ด นะครับผม เก้าหกหก เก้าหกหก ห้าหกศูนย์ห้า นะครับผม เดือนนี้ตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนนะครับ เชฟหนุ่มให้เข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะครับผม เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับสำหรับผลลาวเมื่อวันที่สามผลที่ออกสองแปดเก้าเจ็ดเชฟหนุ่มก็เข้าแค่วิ่งวิ่งรูดแปดนะครับผม <coughs> ครับผมเดี๋ยวไปดูแนวทางของวันที่ห้ากันแบบเร็วๆเลยนะครับ วันที่ห้า โอ้พอดีมีเพื่อนมาหาแล้วเชฟหนุ่มเดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปแป๊บนึง ครับผมสำหรับวันที่ห้านะครับผม วันที่ห้า เดือนสองนะครับผม ปีหกแปดนะครับ ลาวพัฒนานะครับผม โค้ง สุดท้ายนะครับผม เด่นนะครับ เด่นที่ศูนย์ ห้า เก้านะครับผม วิ่งลูด วิ่งลูด วิ่งลูดที่ห้านะครับวันนี้ จับชุดให้นะครับผม เด่นละสามชุดก็จะเป็นศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะครับผม ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะครับผม ส่วนเก้าก็จะเป็น เก้าหก เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าแปดนะครับ คูเบิลศูนย์ศูนย์ ห้าห้านั่งก่อนเพื่อนแป๊บนึงกูทำงานแป๊บ เก้าเก้านะครับ ชุดสามตัว ก็จะเป็น เก้า ศูนย์ห้า ห้าเก้าแปด แล้วก็ เก้า ห้าห้า ครับผมประมาณนี้ วิ่งรูดห้านะครับผม วิ่งรูดห้าศูนย์ห้าห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านะครับคูเบิลห้าห้านะครับผม เก้าศูนย์ห้าแล้วก็เก้าห้าแปดนะครับผม ขอให้เฮงๆปังๆกันนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ